มหาสมุทรนั้นลึกมาก แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามหาสมุทรนั้นลึกกว่าที่ทุกคนคิด ทะเลมีพื้นที่3ใน4ของโลก และแน่นอนว่าโลกของเรานั้นถูกครอบคลุมไปด้วยน้ำ แต่ถ้าหากคุณยังไม่เข้าใจว่า มหาสมุทรนั้นลึกแค่ไหน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปรับชมความลึกของมหาสมุทรด้วยการเปรียบเทียบกับสิ่งต่างๆบนโลกนี้กันครับ จุดนี้คือขนาดของมนุษย์โดยเฉลี่ย และนี่คือขนาดของรถยนต์พาณิชย์โดยทั่วไป และนี่คือขนาดของเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มนุษย์สร้างขึ้นมา The Knox Davy ด้วยสเกลเหล่านี้เรามาลงไปข้างล่างกันเลยครับ และดูกันครับว่าเราจะพบเจออะไรกันบ้าง ในความลึก 40 เมตร จุดนี้เป็นความลึกสูงสุดที่อนุญาตให้ดำน้ำท่องเที่ยวและรับชมปะการังใต้น้ำในความลึก 93 เมตร ในความลึกนี้เป็นจุดที่พบเรือลูซิเทเนีย ซึ่งเป็นเรือที่อับปางลง เรือลำนี้มีความยาว 240 เมตร นั่นคือมันจมลงไปในน้ำที่มีความตื้นกว่าความยาวของตัวมันเองครับ ในระดับความลึก 500 เมตร จุดนี้เป็นจุดดำน้ำสูงสุดของวาฬสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในความลึก 535 เมตร เป็นจุดดำน้ำสูงสุดของเพนกวินจักรพรรดิที่สามารถลงมาได้ ซึ่งแรงดันน้ำที่จุดนี้จะกระทำต่อคนหรือเพนกวิน เทียบเท่ากับหมีขั้วโลก ยืนบนเหรียญ 5 บาท 1,000 เมตร เราจะเข้าสู่โซนที่น่ากลัว หรือที่เรียกกันว่า The Scary Zone ซึ่งในระดับความลึกนี้ แสงจากดวงอาทิตย์ไม่สามารถส่องผ่านลงมาได้ ดังนั้น ส่วนที่ลึกลงไปจากข้างล่างจะถูกปกคลุมไปด้วยความมืดอย่างถาวร และแย่ไปกว่านั้น แรงดันน้ำที่จุดนี้จะคล้ายกับว่า คุณกำลังยืนอยู่บนพื้นผิวของดาวศุกร์ นอกจากนี้ยังเป็นระดับความลึกที่หมึกยักษ์คอยอาศัยอยู่ด้วย ในความลึก 1,280 เมตร จุดนี้เป็นความลึกสูงสุดที่เต่ามะเฟืองสามารถลงมาได้ 2,000 เมตร ในระดับความลึกนี้จะมีสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่ให้เราเห็นมากยิ่งขึ้น เช่น สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Black Dragon Fish พวกมันเป็นสัตว์กินเนื้อ กระเพาะของพวกมันมีวิวัฒนาการไม่ให้แสงลอดผ่านได้ วิธีเดียวที่จะเห็นพวกมันได้คือ ไฟฉาย 2,250 เมตร ในระดับความลึกนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยของวาฬหัวทุย และหมึกขนาดมหึมา ซึ่งวาฬหัวทุยมักมีรอยแผลเป็นตามร่างกายของพวกมัน ซึ่งเกิดจากการต่อสู้กับหมึกยักษ์ขนาดมหึมานั่นเองครับ ในความลึกนี้หมึกจะยาวได้ถึง 14 เมตร และหนักได้ถึง 750 กิโลกรัม พวกมันมีดวงตาที่ใหญ่เท่าจานอาหารมื้อค่ำ และกลางหนวดของพวกมันมีเขี้ยวที่แหลมคมมาก ในความลึกที่ 3,800 เมตร คุณจะพบกับซากเรือ RMS Titanic 4,000 เมตร The Abyssal Zone จุดนี้เราจะเข้าสู่ความลึกก้นมหาสมุทร จะมีค่าแรงดันน้ำอยู่ที่ 11,000 ปอนด์ต่อ 1 ตารางนิ้ว ที่ระดับความลึกนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตแปลกๆอาศัยอยู่ด้วย เช่น ปลาตกเป็ด ปลาไวเปอร์ และปลาแฟงทูธ 4,267 เมตร จุดนี้คือความลึกเฉลี่ยของมหาสมุทรที่คนคิดว่าน่าจะถึงก้นมหาสมุทรแล้ว แต่ยังมีบางส่วนของมหาสมุทรที่ลึกลงไปมากกว่านี้ครับ ในความลึก 4,791 เมตร คุณจะพบเข้ากับซากเรือรบบิสมาร์ก ซึ่งเป็นเรือรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 6,000 เมตร The Hadal Zone ซึ่งเรียกชื่อตาม Underworld Hades ครับ จุดนี้ระดับแรงดันน้ำจะเทียบเท่ากับช้างเหยียบบนสแตมป์ไปรษณีย์ ด้วยระดับแรงดันนี้ คุณจะถูกบดขยี้เป็นผุยผงในทันที หากไม่มีเครื่องป้องกันใดๆ ในระดับความลึก 6,500 เมตร เราจะมาถึงความลึกสูงสุดที่เรือ DSV Alvin สามารถลงมาได้ ซึ่งมันเป็นเรือที่ช่วยค้นพบเรือไททานิก ในความลึก 1898 เมตร เรามาถึงความลึกที่เจมส์ คาเมรอน ลงมาทำภารกิจ The Deep Sea Challenger ในปี 2012 ในปี 1960 ดอนวอส และแจ็คเก็ตสปีการ์ดได้ลงมาในระดับความลึก 1916 เมตร พวกเขาใช้เวลามากกว่า 5 ชั่วโมงในการลงไปถึงพื้นที่นั้น แต่พวกเขาอยู่ได้เพียง 20 นาทีเท่านั้น ก่อนที่กระจกเรือจะแตกและกลับขึ้นมาสู่ผิวน้ำ ในความลึกสุดท้าย 1994 เมตร จุดนี้เราได้มาถึงก้นมหาสมุทรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือที่เรียกกันว่า Challenger Deep จุดนี้บนแผนที่จะห่างจากทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะกรุมประมาณ 300 กิโลเมตร อย่างไรก็ตาม นักสำรวจเชื่อกันว่ายังมีจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรมากกว่านี้ เพียงแต่ยังไม่มีการค้นพบนั่นเอง ในปัจจุบันมีเพียง 5% ของพื้นที่ทั้งหมดในมหาสมุทรเท่านั้น ที่ได้รับการสำรวจ แต่อีก 95% ยังคงเป็นความลึกลับที่รอให้มนุษย์โลกสำรวจต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวใต้ท้องมหาสมุทร หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมวิดีโอนี้ หากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ